เขียนอะไรก็สมหวังด้วยทฤษฎี สามหกเก้า ทฤษฎีนี้อาจจะต้องใช้จินตนาการ อารมณ์ และความรู้สึกเข้าร่วมสักหน่อยนะคะ แต่ถ้าคุณเชื่อและโฟกัสมากพอก็สมหวังได้ค่ะ และสมุด Manifest สามหกเก้า เล่มนี้จะทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นแน่นอนค่ะ โดยตุ๊กแนะนำให้ทุกคนนะคะ เขียนขอบคุณในช่วงเช้า สาม ครั้งก่อน คุณเขียนได้ทุกเรื่องนะคะ ที่คุณต้องการ แต่ว่าคุณต้องเชื่อมั่นมากพอว่าคุณจะได้รับสิ่งนั้น เช่นคุณอยากไปเดทกับคนที่คุณชอบ ลองเขียนขอบคุณที่คุณไปเดทกับเขาดูสิคะ อย่าลืมลงวันที่ที่เราเขียนนะคะ ต่อมาก็ให้พลิกอีกหน้าค่ะ เขียนความรู้สึกของคุณสามครั้งเช่นกัน คุณอาจจะจินตนาการถึงตอนที่คุณไปเดทกับเขานะคะ อย่างเช่น เราได้กินอาหารอร่อยๆด้วยกัน และเธอก็ชมฉันด้วยว่าฉันแต่งตัวสวยดี คุณอาจจะต้องเขียนถึง ยี่สิบเอ็ด วัน แต่สำหรับบางคน ห้าหรือเจ็ด วันก็สำเร็จผลนะคะ ขอแค่เราจินตนาการว่าเราจะได้รับสิ่งนั้น ใครสนใจสมุดเล่มนี้กดลงตะกร้าได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชาวธาตุน้ำนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ใครชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks ให้ตุ๊กด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่กำลังหาสมุด Manifest สามหกเก้า ในการเขียนสิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็สามารถคลิกที่ลิงก์ได้เลยนะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องของการ Manifest หรือเป็นกฎ เอ่อ เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นอีกวิธีหนึ่งในการช่วยให้เราสมหวังเร็วขึ้นนะคะ ก็ใครอยากรู้ว่าการ manifest คืออะไรยังไงก็ลอง search หาอ่านดูได้นะคะ หรือ เอ่อ สามหกเก้า method เนี่ยมันคืออะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองไปศึกษากันดูได้นะคะ แต่ว่าสมุดเล่มนี้เป็นสมุดเล่มหนึ่งนะคะ ที่ช่วยทำให้คุณแบบสามารถจดจ่อกับสิ่งที่คุณต้องการ สามารถโฟกัสกับสิ่งที่คุณต้องการได้ และก็สามารถสมหวังกับสิ่งที่คุณต้องการได้นะคะ โอเคก่อนอื่นเลยชาวธาตุน้ำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ขอดูความรู้สึกของชาวธาตุน้ำในช่วง สิบห้า วันนี้หน่อย โอเค อย่างแรกเป็นหนึ่งดาบค่ะ Reverse นะ The Chariot ก็ Reverse อืม The Hierophant Reverse ค่ะ ไพ่ The Tower Reverse ค่ะแล้วก็สี่ถ้วย reverse เออ ไม่ reverse ขออภัย อืม ชาวธาตุน้ำนะคะ ก็ยังมีความรู้สึกถึงความรักกับใครบางคนอยู่ แต่ว่าเดือนนี้มันจะเป็นเดือนหนึ่งที่ตุ๊กว่าคุณน่ะ ก็มีตัวเลือกแหละ แต่ตัวเลือกอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่า เออ มันก็เป็นตัวแบบความรู้สึกของตัวเลือกที่ดีอะนะคะ เดือนนี้จะได้รับการติดต่อจากใครนะคะ โอเคเก้าถ้วย แต่เราพูดในเรื่องของความรู้สึกของคุณนะคะ ก่อนอื่นเลยอะตุ๊กว่าคุณมีคนอยู่ในใจอะค่ะที่คุณนึกถึง แต่ว่าคุณไม่ได้คาดหวังถึงการกลับมาของคนคนนี้ หรือคุณก็ไม่ได้อยากจะกลับไปหาคนคนนี้เช่นเดียวกันนะคะไพ่แค่ อารมณ์เหมือนขอแค่ได้คุยกันนิดหน่อย หรือได้ติดต่อกันนิดหน่อยคุณก็โอเคแล้วอะเหมือน ตุ๊กว่า แอบคล้ายๆชาวท่านไหนนะตุ๊กเพิ่งดูไปเหมือนแบบแค่ให้มีกันอยู่ในใจก็มีความสุขหรือเป็นคนที่แบบว่าเราสามารถได้คุยกันแบบอย่างมีความสุขอะเอออะไรอย่างเงี้ยหรือแชร์แชร์แบบชีวิตร่วมกันไม่ใช่แชร์ชีวิตแบบอยู่ด้วยกันนะแบบแชร์ปัญหาแชร์ความสนุกร่วมกันน่ะก็ถือว่าโอเคแล้วแต่ว่าตุ๊กว่าบางอย่างเลยนะของชาวธาตุน้ำอะตุ๊กว่า คุณมีเซนส์อะไรบางอย่างค่ะว่า บางความสัมพันธ์น่ะ มันจะกลับมาให้คุณได้พิจารณาอีกครั้งว่าคุณจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือจะไปยังไงอะตุ๊กว่าคุณจะมีเซนส์อะไรบางอย่างและที่แน่ๆเลยอะตุ๊กแค่มีความรู้สึกว่าเดือนนี้เป็นเดือนหนึ่งที่ คุณก็ คือมีตัวเลือกเข้ามาแต่ว่าเราไม่ได้เปิดใจกับความสัมพันธ์แบบอะไรขนาดนั้นอะเหมือนเราอยากแค่ คือคนเข้ามาเข้ามาได้นะแต่เราคงไม่ได้ถึงขนาดแบบเออคาดหวังหรือความพยายามอะไรกับคนคนนี้ว่าเขาจะต้องเป็นคนในอนาคตของเราหรืออะไรเงี้ยคุณไม่ได้แบบรู้สึกฟีลอะไรได้ขนาดนั้นแต่คุณแค่รู้สึกว่าใครคุยกับเราดีใครคุยกับเราสนุกเราก็โอเคเปิดใจนะคุยนะแต่ว่าฉันไม่ได้แบบอยากจะคบใครรวดเร็วหรือเป็นแฟนกับใครรวดเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณคุณไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นแล้วก็อืม คุณต้องการการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ในแบบที่มันค่อยเป็นค่อยไปอะแต่ว่า เอ่อไอ คนที่จะเข้ามาหรือความรู้สึกในช่วงเนี้ยคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาคุณมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาจะ เร่งรีบผูกมัดหรืออะไรแบบเนี้ยคุณสัมผัสได้ว่ามันเป็นแบบนั้นน่ะแต่ว่าตัวคุณเองอะเหมือนชาวธาตุน้ำเองจะออกแนวสวนทางสักหน่อยที่ว่าพอใครเข้ามาแบบความพยายามมากหวือหวามากคุณก็รู้สึกกลัวๆกังวลใจไม่อะไรอย่างนั้นอะไรนะคะก็ประมาณนี้แต่ว่าด้วยความรู้สึกหลายๆอย่างของคุณในช่วงสิบห้าวันนี้ส่วนใหญ่แล้วตุ๊กว่ามันเป็นเรื่องของเซนส์และสัญชาตญาณมากกว่าที่รู้สึกว่าจะมีใครบางคนกลับเข้ามาในชีวิตและทำให้คุณรู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่ถึงขนาดหนักใจอ่ะแต่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มามาแบบนี้อีกแล้วมารูปแบบนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องรับมือกับคนแบบนี้อีกแล้วนะคะมันจะประมาณนี้มากกว่า อย่างนั้น ขอดูสถานการณ์ของชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ ขอดูสถานการณ์ของชาวธาตุน้ำหน่อยค่ะ สถานการณ์ของชาวธาตุน้ำไพ่หนึ่งถ้วย reverse ค่ะ อืม ชาวธาตุน้ำไม่ใช่ไม่พร้อมนะคะ แต่ชาวธาตุน้ำละเอียดกับตัวเอง คือคุณจะเลือกคนที่คุณมองว่าถ้าในเรื่อง คือทุกคนคนเข้ามาหาคุณได้ คุยกับคุณได้ แต่ว่าใครจะพัฒนาไปได้อะ คุณจะคัดสรรอีกที โดยใช้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร โดยใช้ทักษะของคุณน่ะ โดยกฎกติกาของคุณน่ะนะคะ อืม แต่ว่าตุ๊กว่าเดือนนี้มันจะมีใครบางคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าสามารถพูดเปิดอกเปิดใจได้นะคะ อืม เก้าถ้วยนะ อาจจะมีพวกชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุไฟ ชาวธาตุลม มี The Devil ราศีมังกรเนาะ โอเค ได้มาสองใบเลย โอเค นะ มา คน เอ่อ คนคนนี้นะคะ เอ่อ บอกงี้แล้วกัน ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้พยายามความสัมพันธ์อะไรใดๆในชีวิตเขามาก่อน เท่ากับในเวลานี้ เอ่อ จะพูดยังไงดีอะ มัน มันเหมือนกับว่า คือตุ๊ก อืม เดี๋ยวนะ ขอตุ๊กคิดก่อนทุกคนนะ กูตุ๊กเป็นไรเดี๋ยว แต่แบบ คือ เขา เขาเรียกว่าอะไรอะ คำพูดอะ มันจะไป มันจะไปก่อนความคิดอะ ก็เลยต้องทำให้ตุ๊กอะหยุดก่อน <laughs> เพื่อที่จะเรียบเรียงคำพูดก่อน ไม่งั้นอะ ทุกคนจะงง ช่วงนี้ยิ่งเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องอยู่ เอ่อ เอาแบบนี้แล้วกันนะคะ สถานการณ์ในช่วงเวลานี้มันเป็นช่วงเวลาของการที่จะได้พูดคุยเปิดใจกับใครบางคนในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วสามารถคาดหวังที่จะไปต่อในแบบที่เราต้องการได้ แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องอยู่ตามกฎระเบียบ ตามขอบเขตที่เราสองคนอะตั้งเอาไว้ มันไม่ได้เป็นอะไรที่มีการเอาเปรียบซึ่งกันและกัน แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องคิดให้มากพออะ ต้องคิดจนแบบได้จริงๆใช่ไหม ใช่จริงๆใช่ไหม เราจะไปต่อ เราจะไปกันจริงใช่ไหม เราแบบ มันต้องมีความมุ่งมั่นและมี passion มากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปต่อ เอ่อ ตุ๊กถึงบอกว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แล้วคุณก็ไม่ได้เป็นคนที่เปิดใจอะไรขนาดนั้นในช่วงเวลานี้ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่คงอยู่กับคนเก่าๆ คนคุยเก่าๆ แฟนคนปัจจุบัน แฟนเก่าหรืออะไรแบบนี้นะคะ ที่มันยังไม่ได้มีการขาดการติดต่อกันไป แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ในช่วงเวลานี้อาจจะมีการพูดคุยหรือรีความรู้สึกกันใหม่ มันเป็นไปได้ว่าอาจจะเพราะใกล้วาเลนไทน์หรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ย มันเลยเหมือนพอได้กลับมาคุยในเรื่องของความสุข การแชร์ลิง ความคิดอะไรต่างๆ ทั้งในเรื่องความรักหรือเรื่องอื่นๆน่ะมันทำให้รู้สึกคนสองคนนะคะมันเข้ากันได้มากขึ้น แล้วมันทำให้มาคิดทบทวนว่าทำไมก่อนหน้านี้อ่ะเราถึงทะเลาะกันหรือก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์เรามันไม่ลงตัวนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันมีความคิดแบบนี้ด้วยเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องคิดเยอะเป็นพิเศษ ว่าถ้าเกิดตัดสินใจลงไปแล้วว่าจะคบกันจะแต่งงานกันหรือจะไปต่อในความสัมพันธ์ในรูปแบบไหนอ่ะมันไปได้จริงๆใช่ไหม แล้ว คือมันใช้ความคิดเยอะมากแล้วมันใช้ความแบบระมัดระวังด้วยแล้วก็ มันมีเหตุผลเยอะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ตรงนี้ตุ๊กบอกเลยว่าการเลือกกันน่ะมันไม่ได้มาจากความรักแบบรักเอยเตยหอมหรือแบบ เออหรือแบบฉันชอบเธอเพราะเธอหล่อเธอสวยแบบจีบกันแบบวาบหวามอ่ะไม่ใช่แต่มันเป็นด้วยเหตุและผลที่ว่าเพราะว่าที่เราเลือกคนคนนี้เพราะคนคนนี้อยู่กับเราได้ในทุกมิติของเราจริงๆมันมันจะเป็นฟีลความรู้สึกสถานการณ์แบบนี้มากกว่านะคะอืม อย่างนั้นตุ๊กขอดู บทสรุปหน่อย โอเคไพ่เป็นแปดดาบค่ะคือ มันเลือกกันมาแล้วอะ ตุ๊กว่าเหมือนชะตามันเลือกมาแล้วว่าต้องคนนี้อะนะคะแล้วก็ ก่อนหน้านี้มันไม่ได้ลงตัวสักเท่าไหร่ในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงเวลาที่ ที่จะต้องลงตัวในความสัมพันธ์แล้วก็ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเคยสูญเสียมาก่อนน่ะแล้วในเวลาเนี้ยมันต้องกลับมาอีกครั้งแล้วก็บางคนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วแต่ว่า ในช่วงเวลาหนึ่งอะทำไมเราไม่ได้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ จะพูดยังไงดีอะ คนที่ใช่ในเวลาที่ใช่จริงๆก่อนหน้านี้อาจจะเป็นคนที่ใช่ ในเวลาที่ไม่ใช่ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกชอบขนาดนั้นฉันมีสเปคของฉันอะไรแบบเนี้ยแต่ในเวลานี้แค่รู้สึกว่า บางทีแล้วสเปคมันอาจจะเป็นเรื่องของหน้าตาโปรไฟล์แต่ว่าเราไม่ได้เลือกจากใจหรือความรู้สึกทัศนคติจริงๆก็ได้แต่ในเวลานี้สิ่งที่เขาเข้ากับเราได้มากที่สุดมันกลับไม่ใช่ หน้าตาหรือโปรไฟล์แต่กลับเป็นทัศนคติหรือแบบ การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันน่ะแล้วมันพึ่งพาได้อุ่นใจได้อะเออนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงสิบห้าวันนี้ถ้าใครที่กำลังรอแบบลงเอยกับใครหรือใครที่กำลังแบบอยู่ในสถานการณ์เหมือนแบบว่า จะกลับไปคบกันดีหรือจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะตุ๊กว่า จะได้กลับไปคบกัน แต่ว่าก่อนจะกลับไปได้คบกันนะมันอาจจะคิดเยอะ บางคนอาจจะแบบต้องใช้เวลาในการคิดเนี่ยหลายอาทิตย์หรือหลายเดือนด้วยซ้ำไปที่จะคบกันนะคะ แต่ว่าการติดต่อสื่อสารหรือการแบบอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็น connection ที่มันแบบไม่หายจากกันไปอ่ะ ในช่วงเวลานี้ถ้าใครที่หายหายกันไปแล้วได้กลับมา มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ได้คุยกันยาวนานมากนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจ รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของชาวธาตุน้ำแล้วที่จะ ถ้าได้คบก็คือได้คบนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ถ้าคนมีคู่ ถ้าจะได้เลิกหรือกลับมาคบกันหรือใดๆก็ตาม ก็คือในช่วงเวลานี้แหละ คือมันจะเป็นช่วงเวลาวัดใจเลยว่าจะไปยังไงต่อ เพราะว่ามันคิดเยอะมากจนแบบไม่รู้จะคิดอะไรแล้ว ไม่มีเรื่องให้ต้องคิดแล้ว แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันต้องไปต่อเท่านั้นนะ คิดในเรื่องของการไปต่อเท่านั้น ไม่ใช่คิดในเรื่องของการเลิกการจบความสัมพันธ์นะ แล้วมันเป็นความคิดที่แบบว่ามองตัวเองในอนาคตทั้งข้างหน้าทั้งสองฝ่ายเลยว่าถ้าเราคบกันน่ะ เราจะต้องสูญเสียความเป็นตัวเองอะไรของเราบางอย่างไปนะ เรารับได้ใช่ไหม เราอยู่ได้ใช่ไหม หรือว่าเราควรจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ความสัมพันธ์นี้จะต้องเป็นรักครั้งสุดท้ายนะ มันเลิกกันไม่ได้นะ แบบ คือมัน มันมีอะไรที่มันฟิกไว้เลยว่าเราจะจบกันไม่ได้ เราจะเลิกกันไม่ได้ บางคนอาจจะแบบคบกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ อย่างเช่น ถ้าตัดสินใจคบกันเราต้องย้ายไปอยู่ด้วยกันน่ะ ถ้าเราทำเรื่องไปแล้วอ่ะ เราจะมาเลิกกันกลางคันไม่ได้นะ หรือเราจะแบบอยู่ดีๆแบบงอนแล้วกลับมาประเทศเราอย่างเงี้ยไม่ได้นะ เพราะมันเป็นการตัดสินใจที่บางคนหมายถึงการอยู่ร่วมกัน หรือบางคนหมายถึงการแต่งงานเลยนะ แต่ว่ามันจะต้องใช้เวลาคิดเยอะเป็นพิเศษ แล้วมันทำให้คิดจนแบบว่าเหมือนหาเหตุผลที่จะไม่ไม่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คือจะพูดยังไงดี มันเป็นความสัมพันธ์คิดที่เราจะไปข้างหน้าเท่านั้น จะคบกัน จะอยู่ด้วยกันเท่านั้น แต่พยายามหาเหตุผลที่จะไม่คบกันเนาะ ว่ามันมีข้อเสียอะไรอะ เออ แล้วเอามาประจบกับข้อดีอะค่ะ ว่าอันไหนอะมันมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ายังไงอะมันก็เป็นความดันทุรังที่จะไปต่ออยู่แล้วแหละ แต่พยายามถามหาเหตุผลว่าก็ฉันจะไปต่ออะ แต่ว่ามันมีข้อเสียอะไรหรออะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่ไปต่อแล้วมันจะเป็นยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเหมือนเหมือนเหมือนมันคิดอะ เออ นะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงดี แบบดูชาวธาตุน้ำคิดเยอะมาก แบบมากจนแบบมากจนน่ารำคาญนะ ถ้าพูดกันตรงๆนะ แบบมากจนแบบว่าทำอะไรให้ง่ายๆเธอ บางทีเธอคิดอะไรง่ายๆไม่ซับซ้อนน่ะ เธอเป็นแฟนแต่งงาน มีลูก มีครอบครัวกันไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยนะคะ win or loss ค่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะแบบด้วยความที่เราคิดเยอะ มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเรากำลังเสียเปรียบอยู่หรือเปล่านะคะ เออ คุณกำลังรู้สึกแบบ คุณกำลังเสียเปรียบหรือเปล่า แล้วก็ <laughs> พอไพ่ Simply Love มันขึ้น reverse เนี่ย มันคงทำให้ชาวธาตุน้ำรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ปกติแหละเนาะ มันไม่ใช่อะไรที่มันง่ายๆอ่ะแสดงว่าก่อนเนี้ยมันคงหนักหน่วงมาก่อน แล้วมันคงเป็นความดันทุรังครั้งสุดท้ายของ ใครสักคนหนึ่งอะนะคะ มันก็เลยแบบนะ อืม โอเค เนี่ยแหละ มันเป็นความดันทุรังค่ะ เดือนนี้มันเป็นเรื่องของความดันทุรัง การมองไปข้างหน้าอย่างเดียว ยังไงก็จะคบ ยังไงก็จะไปต่อ ยังไงก็เลือกคนคนนี้ แต่ว่า มันมีข้อเสียหรือเปล่านะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย คือส่วนใหญ่แล้วมันเห็นในเรื่องของอนาคตอะ แต่มันแค่รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันไม่ง่าย ด้วยความที่ไม่ง่าย มันอาจจะหมายถึง เราอยู่ห่างไกลกันมาก่อน ต่างชาติต่างภาษา ฉันเป็นคนแบบนี้นะ หรือแม้กระทั่ง สถานะ ถ้าเกิดเป็นคนคุยกันอย่างเงี้ย เราแบบ เป็นคู่ชีวิตกันได้ไหม แต่แบบไม่อยากเรียกว่าเป็นแฟนอะ มันจะมีความยากอย่างหนึ่ง มันจะมีความเรื่องไม่อย่างหนึ่ง มันจะมีข้อแม้อย่างหนึ่งอะ ที่ทำให้ชาวธาตุน้ำอะ รู้สึกว่ามันได้จริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะคะ มันเลยแบบ มันยังเลยไม่ลงตัวสักทีนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำก็ขอให้คุณโชคดีนะ ขอให้ทุกอย่างมันจบภายในเดือนนี้นะคะ ชาวธาตุน้ำจะได้ไปต่อแบบสวยงามจริงๆนะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ